ตอนนี้เขามีบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ที่มีการว่าจ้างผู้หญิงให้เป็นคนขับรถแท็กซี่เป็นเจ้าแรกในกลุ่มประเทศของอาหรับนะคะ หลังจากที่ประเทศในกลุ่มอาหรับเนี่ยเขามีการกีดกันในเรื่องโอกาสในการทำงานของผู้หญิงอยู่ค่ะ
คนขับรถแท็กซี่รับจ้างอาจถูกมองว่าเป็นอาชีพสำหรับผู้ชาย แต่บริษัทนัวจอแดนฟรทรานสปอร์ตแท็กซี่มูมาแยสในประเทศจอร์แดน ได้ริเริ่มโครงการจ้างผู้หญิงมาขับแท็กซี่ นับเป็นแห่งแรกของประเทศอาหรับแห่งนี้เลยทีเดียว แรกเริ่มเดิมทีบริษัทนี้ให้บริการแท็กซี่รับจ้างที่ขับโดยผู้ชายอยู่แล้ว แต่ประธานบอร์ดบริหารบริษัทเล่าว่า ตอนนี้พวกเขาได้จ้างคนขับผู้หญิงมา 10 คน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าผู้หญิงจำนวนไม่น้อย ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว และมองหาผู้หญิงด้วยกันมาขับรถให้ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา พนักงานบริษัทหรือนางพยาบาล ซึ่งจากบริการพิเศษแบบนี้ผู้หญิงทุกคนสามารถจะเรียกใช้แท็กซี่ของบริษัทที่มีป้ายสีชมพู ได้จากทั้งตามหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆในกรุงอัมมาน หรือจะโทรเรียกจาก call center ก็ได้ หนึ่งในคนขับหญิงรายนี้มองว่าพวกเธอรู้สึกปลอดภัยในการทำงาน และยังเป็นงานที่ทำให้เธอได้ชวนผู้โดยสารพูดคุยตามประสาผู้หญิงตลอดการเดินทางที่บรรยากาศเป็นกันเอง แม้จะมีหลายคนสนับสนุนแนวทางนี้ แต่ก็มีคนขับแท็กซี่ผู้ชายบางส่วนยังไม่ยอมรับพวกเธออยู่ดี ฝั่งคนขับผู้ชายบางคนก็ยอมรับตรงๆว่านี่เป็นโครงการที่ดีมากสำหรับผู้หญิง เพราะเขาเข้าใจว่ามีผู้หญิงสวมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะหลายคนที่ไม่อยากโดยสารแท็กซี่ที่ผู้ชายขับ เนื่องด้วยความกังวลด้านความปลอดภัยส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามลูกค้ารายนี้บอกว่าการมีคนขับแท็กซี่ผู้หญิงนั้นเป็นความคิดที่ดีและสำคัญมากในชาติอาหรับ แต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าชาวจอร์แดนจะยอมรับเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งสำคัญก็คือผู้ที่มาขับควรจะมีประสบการณ์ในการขับรถที่มากเพียงพอ ทั้งนี้จากข้อมูลของกระทรวงแรงงานจอร์แดนเมื่อปีที่แล้วระบุว่าในตลาดแรงงานของประเทศมีผู้หญิงราวๆ 13% เท่านั้น สะท้อนปัญหาการกีดกันทางเพศอย่างชัดเจน